สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมบอยในช่องบอยรถตู้นะครับวันนี้ผมจะพามาชมรถตู้นะครับทะเบียนฮอนฮูกนะครับทอฐานนะครับ774คันนี้เคยถ่ายไปให้ดูรอบนึงแล้วนะครับตอนนั้นยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับวันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วผมจะพามาชมรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว Commuter 3.0 ปี 2017 นะครับ คันนี้เลขไมล์นะครับวิ่งไปได้ 124,000 โลนะครับราคา 769,000 บาทนะครับเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับคันนี้กับพี่ๆที่กำลังหารถตู้ไว้ใช้งานนะครับ Toyota Commuter คันนี้ปรับสภาพพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมารับชมรายละเอียดตัวรถกันเลยแล้วกันนะครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับหลังจากปรับสภาพแล้วนะครับไฟหน้าต่างๆนะครับผมไฟก็ใสเลยสวยเลยนะครับผมนี่นะครับ ให้ดูโคมไฟนะครับไฟตัดหมอกทุกอย่างนะครับ สวยๆเลยสวยมาแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ กระจังหน้านะครับสีโครเมียมนะครับผมนี่ครับ ให้ดูโครงสร้างของไฟนะครับไฟหน้านะครับไฟหน้ายังเป็นไฟเดิมนะครับไม่มีเปลี่ยนมาแต่ว่าเราทำความสะอาดต่างๆให้เรียบร้อยแล้วก็มีการขัดมีการสปาเบาะต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวด้านหน้านะครับกระจกหน้ายังใช้เป็นกระจกเดิมโรงงานนะครับไม่มีการเปลี่ยนมานะครับผม ยังมาใน โครงสร้างเดิมๆกระจกเดิมๆนะครับเดี๋ยวเดินไล่ให้ชมทีละจุดเลยนะครับ มาดูกันในส่วนของตัวล้อนะครับล้อยังเป็นล้อสเปคเดิมนะครับเป็นล้อกระทะขนาด15นะครับ มาพร้อมกับยางไฟสโตนยางตัวนี้น่าจะเสื่อมสภาพไปแล้วนี่เพราะว่าดอกไปแล้วเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ก่อนออกไป นะครับในส่วนของซุ้มล้อนะครับ ส่วนของซุ้มล้อนะครับโครงสร้างยังคงโครงสร้างเดิมนะครับผมนี่ครับให้ดูกันได้เลยนะครับซุ้มล้อฝั่งซ้ายนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับผมกระจกนะครับผมฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับกระจกเดิมนะครับกระจกโตโยต้านะครับ ในส่วนของด้านแก้มข้างนะครับตัวน็อตนะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับหัวน็อตเกลี้ยงๆนะครับผม นี่ครับให้ดูภายในซอกประตูได้เลยนะครับ หัวน็อตของซอกประตูนะครับไม่มีถอดหรือว่ารอยแกะไปแน่นอนนะครับผม เปิดให้ดูนะครับในส่วนของ ตัว รอยนะครับผมเป็นอาร์ตนะครับผมตรงประตูนะครับนี่ครับ เรียงตัวสวยงามแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างรถเดิมๆเบาะตัวนี้เราก็ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเบาะก็สะอาดสะอ้านนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์แบบแมนนวลนะครับผมเป็นเกียร์4 สปีดนะครับนี่ครับ คันนี้ปรับสภาพมาสวยๆนะครับผมรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับสามารถตรวจสอบประวัติเช็คประวัติรถได้ทุกระยะนะครับผมรถเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ กระจกตัวนี้ก็เดิมแท้โตโยต้านะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแสงมันอาจจะจ้านิดนึงเพราะว่าตัวนี้ผมมาถ่ายกลางแดดเลยนะครับผมค่อนข้างจ้านิดนึงนะครับต้องขออภัยที่บางทีอาจจะมองไม่ชัดนะครับ มาดูภายในนะครับเนี่ยครับเบาะของเรามีการปรับสภาพทำความสะอาดต่างๆให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือรถก็คือเราไม่ได้รับมาแล้วก็ขายเดิมๆไปนะครับมีการปรับสภาพ ทำความสะอาดให้ก่อนนะครับผมลูกค้าก็การันตีได้โครงสร้างเดิมแล้วก็รถสวยนะครับสวยเดิมนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับแล้วก็มีการดูแลก่อนปล่อยรถให้นะครับ เลยครับผมรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับยังลึกๆสวยๆนะครับสติกเกอร์ต่างๆยังมาครบนะครับ ส่วนด้านบนนะครับผมพวกเม็ดอาร์ตนะครับไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าเพราะว่าแสงมันจ้านะครับผมต้องขออภัยด้วยนี่ครับพอเห็นอยู่นะครับเม็ดอาร์ตเรียงตัวกันเป็นตับแบบนี้เลยนะครับ ให้ดูโครงสร้างนะครับผม เนี่ยรถโครงสร้างเดิมๆนะครับ การันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับนี่ครับ ให้ดูซอกตะเข็บต่างๆได้พื้นผิวต่างๆนะครับของเราดูแลรักษาให้นะครับผม นะมีการทำสะอาดต่างๆให้ นะครับประตูกระจกนะครับผมเดินเช็คให้ทีละบานเลย คันนี้เดิมแท้ทุกบานนะครับเดี๋ยวเช็คกระจกหลังนิดนึงนะครับ กระจกหลัง ขออนุญาตเรียนแจ้งให้ทราบกระจกหลังเปลี่ยนมานะครับ กระจกหลังเปลี่ยนมาสำหรับคันนี้นะครับเรียนตามตรงเลยนะครับ มาดูภายในฝั่งนี้ด้านหลังกันนะครับ ไฟหน้านะครับไฟเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนมาคันนี้ นะครับไฟเดิมนะครับไม่มีชนหนักแบรนด์ไทยโคอิโตะนะครับ เดี๋ยวไล่ให้ดูนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ตฝั่งนี้นะครับผมไล่ให้ดูเลยเผื่อพี่ๆคนไหนนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็สนใจดูรถตู้นะครับผม สามารถ จองออนไลน์มาได้เลยนะครับผมนะดูคลิปนี้แล้ว มีตรงไหนนะครับผมอยากให้ดูให้ละเอียดเลยนะครับผมนะครับดูพวกตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับด้านหลังรถไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับแต่ว่ากระจกท้ายนี่ก็คือเปลี่ยนมาอาจจะโดนพวกสะเก็ดหินหรือว่าอะไร นะครับผมมันจะมีเปลี่ยนมาแต่ว่าต้องการันตีไว้ก่อนถ้ากระจกด้านข้างเนี่ยต้องห้ามเปลี่ยนนะครับเพราะว่า พวกกระจกด้านข้างเนี่ย อาจจะตีเป็นว่าอาจจะไปมีการไปชนหรือว่าพลิกคว่ำมานะครับผม ตัวนี้ผมเช็คให้แล้วด้านท้ายไฟแท้เดิมนะครับโรงงานนะครับผมแบรนด์ไทยโคยโตะนะครับผมไฟแท้เดิมนะครับ กระจกด้านข้างนะครับแท้เดิมหมดเลยนะครับไม่มีการเปลี่ยนมา ผิวพรรณตัวรถนะครับผิวพรรณเดิมๆเคาะไปใสๆ นะครับผมผิวพรรณใสๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมมาดูฝั่ง ผู้ขับขี่นะครับ เดี๋ยวไล่ให้ดูในส่วนของตะเข็บด้านข้างก่อนนะครับนี่ครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับเนี่ยส่องให้ดูกันใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับผม รถสภาพเดิมๆสวยๆนะครับ สติกเกอร์ต่างๆมาครบก็ตรงนี้ร่องรอยการใช้งานเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าทางขึ้น อาจจะมีกางเกงของผู้ขับขี่ครับไปเสียดสีนะครับทุกวันนะครับ นี่ตะเข็บเม็ดอาร์คนี่ให้ดูเลย นะครับผมการันตีครับผมโครงสร้างเดิมนะครับ ให้ดูได้นะครับผม ขออนุญาตปิดนิดนึงนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผม พาไปชมในส่วนของด้านหน้าบ้างแล้วกันนะครับ ว่าด้านหน้าเป็นยังไงบ้างนะครับผมสักครู่นะครับ มาดูกันในส่วนของด้านหน้าต่อนะครับ ด้านหน้าเดี๋ยวผมจะเรียงให้ดูไล่เรียงตั้งแต่ฝั่งซ้ายก่อนนะครับ เริ่มตั้งแต่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้านะครับเป็นไทโคอิโตะแบรนด์ เดิมแท้นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนมานะครับ ซีลซิลิโคนต่างๆฝั่งซ้ายนะครับ ผมยังอยู่หัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับนะครับ ตาปั๊มฝากระโปรงนะครับ ต้องยังอยู่นะครับจะเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ผมในถ้าเกิดอาจจะ ไม่ชัดยังไงนะครับ เพราะว่า นะครับ ผมถ่ายกลางแดด <laughs> แล้วก็พวก รอยแต้มสีมาร์กสีจากทางโรงงานนะครับ ที่ ข้างหน้านะครับยังอยู่นะครับนี่ครับรอยมาร์กสีแต้มสีนะครับ ให้ดูคานด้านหน้านะครับ นะเม็ดรูกลมๆนะครับ สวยงามนะครับ ผม เนี่ยพวก ตัวหมายเลขต่างๆ ตัวเครื่องยังอยู่นะครับเนี่ยครับ ให้ดูสติกเกอร์มกนะครับยังอยู่นะครับ รอยแต้มสีด้านในนะครับเนี่ยครับ โครงสร้างรถเดิมๆ ด้านขวานะครับรอยซีลซิลิโคนทางมะพร้าวเนี่ยครับมีให้เห็นนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ฝากระโปรงไม่มีถอดไม่มีเปลี่ยนนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ ของเดิมโรงงานเลยคันนี้ นะครับ นี่ สำหรับคันนี้นะครับเป็น Commuter 3.0 นะครับเกียร์ ธรรมดานะครับ ราคา 769,000 บาท สเปคนี้เลขไมล์ 124,000 โลนะครับ ใครหารถตู้ก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0831318826 นะครับ ผมยินดีให้บริการนะครับ บริการของเราก็มีจัดไฟแนนซ์นะครับ ผมให้ ทั่วประเทศนะครับ ผมสามารถ จองออนไลน์เข้ามาแล้วก็เดี๋ยวให้ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้เลยนะครับ หรือว่ามาดูรถตัวจริงเชิญได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ อยู่เสรีไทย 68 แยก 1 นะครับ ผมมีนบุรีกรุงเทพนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับตัว Commuter 3.0 คันนี้นะครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมสวัสดีครับ